มาถึงอันนี้
จ้ะ
ทุเรียนแมคโคร
อ่าเขาแรป
แรปมาให้
ทุเรียนแมคโครที่เขาว่าถูกนักถูกหนานะที่เป็นไวรัล
ซึ่งจริง เออซึ่งจริงๆอ่ะเขาก็ให้เราเลือกทุเรียนนั่นแหละแล้วเขาก็ให้เราเราก็ให้เขาว่าชั่งโลเขาก็คิดตามจำนวนน้ำหนักน้ำหนักเหมือนร้านทั่วๆไปเลย
อืม ใช่เพราะตอนแรกเราอ่ะคิดเอาเองนะเขาเขาไม่ได้บอกหรอกเราคิดเอาเองว่าราคาร้อยหกสิบร้อยหกสิบเก้าบาทเนี่ย คือทุเรียนที่เป็นชั่งเนื้อแล้วซึ่งเราคิดว่าไม่น่าเป็นไปได้แต่ทำไมคนก็ถึงบอกว่าทุเรียนถูกจัง อะไรเงี้ยทั้งหมดเนี้ยเธอเอาถุงมาจิ
โอ้โห
ทั้งหมดเนี้ย
ทั้งหมดนี้
สี่ภู
สี่ภูแล้วก็น้ำหนัก
อ่ะ ดูมาเนี่ย
สามสามจุดสองโล
สามที่สองโลนี่ไม่ใช่เนื้อนะ
เนื้อบวกเปลือก
เป็น ใช่ก็คือทั้งลูกแบบปกติแหละ
ก็คือร้อยห้าสิบกว่าบาท
ร้อยห้าสิบสามบาท
ห้าร้อยห้าสิบสามบาท
อืมห้าร้อยห้าสิบสามบาทสี่ภู
<laughs> ใช่
ไม่ได้ถูก เนี้ยแต่ว่าเขาบอกว่าเป็นทุเรียน ตัด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแก่คาต้นน่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถึงจะตัด
อืม
เออเขาบอกเป็นทุเรียนแก่ ก็เลยยอมรับได้นะราคาหนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทต่อโลอ่ะเพราะว่าส่วนที่เราไปก็ตอนนี้มันลดเหลือร้อยสามสิบแล้ว
หก อืม
ราคาร้อยหกสิบเก้าเราคิดว่ามันไม่ได้ถูกอ่ะ
ปีนี้ราคามันมันลงด้วยแหละถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนาะเพราะว่าปีที่แล้วที่เรากินอ่ะมันประมาณสองร้อยเราก็กินนะปีที่แล้วด้วยความอยากกินอ่ะ
เออแต่ อืม อืม ใช่ ใช่แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคนก็ถึงบอกว่าถูกนักถูกหนาแต่เนื้อน่าจะดีแหละแต่เขาบอกว่าถูกอาจจะเทียบกับ เนื้อคุณภาพและราคาป่ะ
ไม่รู้ว่าก็ต้องต้องลองชิมอ่ะเราก็มาชิมกันสิคะ
เนาะ เออ แล้วแล้วช่วงเนี้ยที่เรากินมันคือแบบหนึ่งมิถุนายนวันนี้
อ่าไหน
ฝนมันตก พอฝนมันตกบ่อยอ่ะทุเรียนมันจะซีดแต่เนี้ยมันไม่ซีดนะ
อืมสีมันยัง
เหลืองๆอยู่
เหลืองเหลืองแกะอะไร
ทุเรียนซีดมันคือทุเรียนที่
โดนน้ำ
โดนน้ำอ่ะพอโดนน้ำปุ๊บแล้วแบบเหมือนมันทิ้งสีอ่ะเรียกว่าอย่างนั้นได้ไหมทิ้งสีแล้วรสชาติมันจะไม่เข้มข้นพอโดนน้ำปุ๊บเหมือนแบบมันละลายหายไปกับน้ำเลยที่สวนเขาบอกมาอย่างนั้นนะจริงป่ะไม่รู้แต่ก็ น่าจะจริงเพราะว่า หลายๆครั้งที่ กินตอนช่วงเนี้ยก็จะเป็น แบบเนี้ยสีจะอ่อนรสจะอ่อนลงแต่เม็ดอ่ะก็คือหดเล็ก เป็นสีน้ำตาลหดก็คือเป็นทุเรียนแก่นั่นแหละ เออทุเรียนอ่อนก็คือเม็ดที่เป็นสีอ่อนๆแบบเต่งตึงเต่งตึงอ่ะ เม็ดเหมือนขนุนน่ะนั่นน่ะทุเรียนอ่อน
หยิบเลยค่ะ การแรปของเขาแรปมาดีเกิน
มีเศษๆด้วยนะขอชิมเศษๆก่อน
อุ้ยเสร็จเสร็จอร่อยนะ
นี่เศษๆใหญ่อยู่
อืม
อืมรสเข้มข้น
หวาน
จัดหวาน เข้าใจแล้วทำไมคนถึงบอกว่า
อืม
ทุเรียนดีอืม เราสองคนไม่ได้ชอบกินแบบ อืมตกโต๊ะก็หยิบกินเราสองคนน่ะไม่ได้ชอบกินแบบว่ากรอบนอกนุ่มในนะแต่ว่าเป็นงั้นก็ก็ได้แต่เราชอบประมาณเนี้ยแล้วก็ไม่ชอบไก่ฉีกด้วยนะ อืม
เรากินได้หมดยกเว้นเละ
เดี๋ยว ใช่คือมันไม่ได้เละมากแต่สำหรับเราเรากินเละได้ เนื้อดีอืม
อุ้ยดีเลยนะ
นี่ดูเนื้อ ให้ดีนี่
แต่อันนี้ถือว่าเป็นแบบกรอบยังกรอบอยู่นะอืม
กรอบนอกนุ่มใน เนี่ยสำหรับเราคือกรอบนี้กรอบนอกนุ่มในเนี่ย
อืม
อร่อย เนื้อดีเป็นครีมมี่
ใช่หวานมากเลยอ่ะ
อืม เลือกเก่งเนาะ ทำไมลูกนี้ไม่มีคนเอาอ่ะ
ไม่รู้ว่าเขา
เปลือกไม่สวยเพราะว่าไม่เต็มไม่เต็มลูก
ไม่เต็มภู
อืม ไม่เต็มพูก็คือ สมมติว่าทุเรียนอ่ะส่วนใหญ่จะมีห้าพูใช่ไหม คนส่วนใหญ่ชอบเลือกเป็นแบบ พูเต็มๆอ่ะ คิดถึงไอ้เนี่ยมะยม เขาชอบเลือกที่เป็นลูกแบบมะยมกันที่แบบพูเต็งๆเต็งๆจริงๆทุเรียนอ่ะ มันต้องเลือกลูกแบบยาวๆเนาะ
ไม่ไม่ลูกกลมๆน้ำทีที
กลมๆถูกแล้ว กลมๆ หนังทีหนามทีแล้วก็ อ่าไม่เต็มลูกไม่เต็มลูกคือแบบมีสี่พูเต็มแล้วก็มีพูพิการสักพูนึงอ่ะ
อืมไม่เลือกห้าภูมันจะมันเหมือนมันแย่งสารอาหารกันอ่ะ
เออ เออมันมันเฉลี่ย
อืม
มันเฉลี่ยปุ๋ย เออ
ฉีดพูอร่อยกว่า
อ่ารสชาติเข้มข้นแล้วสีอย่างเงี้ยแหละสี่พูสี่พูครึ่ง
แล้วทุเรียนแก่จริงเม็ด
อืม แล้ว เราซื้อทุเรียนอ่ะก็พึง เราเราซื้อคือพึงมันคือชั่งตามน้ำหนักอะเนาะต่อให้มันจะไม่เต็มห้าพูอะราคาเราก็ลดลงอยู่แล้ว ใช่ไหม แล้วก็จะได้เนื้ออร่อยๆเงี้ยมากินไอ้ อ๋อ ที่บอกไม่แก่ คือไม่แก่ อืม แล้วเราตอนแรกเราอ่ะคิดว่าจะซื้อทุเรียนอ่ะ ให้มันครบแบบเก้าร้อยเพราะว่า เราอยากทำ challenge ว่าถ้าเราซื้อทุเรียนเก้าร้อยอ่ะจะได้ทุเรียนประมาณขนาดไหนเพราะเก้าร้อยอ่ะมันคือบุฟเฟ่ต์เวลาเราไปกินนะตอนนี้มันแล้วเนาะแปดร้อยเก้าสิบเก้าตามสวนอ่ะ ที่ต่างว่านี่คือ ห้าร้อยอ่ะ
ห้าร้อยคือสอง
สองถาด
สองถาดนะ
เพราะนั้นเท่ากับสามถาดอ่ะคือบุฟเฟ่ต์หนึ่งที่ แล้วไปกินทุเรียนบุฟเฟ่ต์อ่ะ ก็บางทีเราเคยไปเจอแบบคนเยอะ แล้วมันก็ทุเรียนปอกไม่ทันบ้าง ทุเรียนคนจิ้มแบบเละกันแล้วบ้างอะไรเงี้ย เออก็ต้องเหมือนแบบบางทีก็ต้องจำใจกินที่มัน มันไม่เหมือนที่เราอยากกินนะนะมันไม่เหมือนเราซื้ออ่ะมันมีอะไรก็ต้องกินอ่ะ แต่ก็ไม่ได้เลวร้ายนะดี เนื้อก็เนื้อก็ดี แต่เราคุ้มไหมกับการที่เรากินทุเรียนบุฟเฟ่ต์โดยที่เราจ่ายแปดเก้าเก้า อย่างแป้งอ่ะแป้งจะบอกว่าแต่ทุเรียนบุฟเฟ่ต์อ่ะมันไม่เป็นทุเรียนนะมีส้มตำมีไก่ทอดมีมังคุดมีนั่นให้นู่นให้กินอ่ะแต่เราไปกินทุเรียนบุฟเฟ่ต์เราอยากกินบุฟเฟ่ต์ใช่ปะล่ะทุเรียนอ่ะ ก็เนี่ยก็ลองคิดดูเท่ากับหกภูใหญ่ๆอ่ะ นั่นคือบุฟเฟ่ต์ราคาบุฟเฟ่ต์ที่หนึ่ง กินกันได้ก็กินสำหรับเราเรากินได้นะหกภูงั้นเราว่าเรากินคุ้มแปดร้อยอ่ะแต่จะกินแบบนั้นทำไม ยัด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 เข้าไป สะใจจริงนะกินแบบสะใจมาก แต่พอกินแล้วอาจจะร้อนในหรืออะไรก็ได้ซึ่งห้าร้อยเนี่ย เราอาจจะกินสองคนกับแป้งอ่ะได้ สามสี่ วันเลยนะเหมือนแบบกินกินวันละพูอ่ะอารมณ์กินวันละกินวันละเม็ดเออไม่ใช่วันละพูวันละเม็ดเนี่ยคือพูนึงอาจจะมีสามเม็ดสองเม็ดอย่างเงี้ยก็กินวันละเม็ด
วันละเม็ดวันละเม็ด
แรกๆมันก็จะเลือกกันเลือกเม็ดใหญ่ <laughs> ก็ดูก่อน
หลังๆหลังๆเริ่มกินแบบเม็ดหนึ่งแบ่งกันคนละครึ่งแล้วพอมันใกล้หมด
เออมันใกล้หมดอะไรเงี้ยแต่มันอย่างงี้นะอย่างเช่นเราเจอพูอย่างเงี้ยพูด้านเนี้ยมันจะเป็น นี่ใช่ไหมเป็นพูใหญ่ พูอันเดียวแต่เม็ดอะเป็นใหญ่สองอันกับอันเนี้ยมันจะเป็นพูใหญ่เท่ากันแต่เม็ดแบ่งสามเราสองคนก็หยิบอันเนี้ยก่อนแล้วก็แบ่ง
อืม เพราะ เพราะว่าเนื้อมันเยอะ
ใช่ใช่ใช่ <laughs> มันก็โกงหน่อยนะพอวันหลังๆปุ๊บมันก็เหลือแบบเล็กๆอย่างเงี้ยเออ
เริ่มเขียง
อะไรแหละกินวันละเม็ดเราส่วนใหญ่เรากินประมาณนั้นวันละเม็ดหรือมื้อละเม็ดประมาณนั้นแล้วแต่โอกาสไม่มีแบบกินทั้งพูอ่ะ มันรู้สึกว่า กินให้มันหายอยาก
ทั้งภูหรือทั้งลูก
ทั้งลูก ทั้งพูก็ไม่กินแล้วเดี๋ยวนี้มันก็กินวันละเม็ดอ่ะกำลังดี
เคยกินแบบอาทิตย์ที่แล้วไง กลางวันไม่กินข้าวกินทุเรียนสามเม็ด
อืม
ภูกว่า
อ่ะ กินทุเรียนกับกาแฟ วันๆอ่ะ หน้ามืด คือแบบอย่านะใครอย่าไปลองกินนะทุเรียนกับกาแฟ มันอยู่ได้จริงนะแต่รู้สึกแบบเวียนเวียนศีรษะหน่อย รู้สึกแบบ มันน่าความดันน่าจะสูงอ่ะคิดว่า มันมันส่งเสริมกันมากเลยนะทุเรียนกับเนี่ยส่งเสริมทางที่แย่นะห้ามกินนะทุเรียนกับกาแฟ ก็ วันนี้ก็บ่นแค่นี้แหละ ใครคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ ไอตัว
ทุเรียนแมคโคร
แมคโครที่เป็นโครเนี่ย ก็ คอมเมนต์ด้านล่างได้ครับกล้องที่ใช้ลืมบอกเป็น Insta สามหกศูนย์ X ห้า ครับไม่ใช่ เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ห้า ขายของอ่ะ สนับสนุนพวกเราก็ซื้อได้ที่ข้างล่างครับข้างล่างเดี๋ยวแปะลิงก์ Shopee ไว้ให้กดเข้าไปเดี๋ยวจะหกเดือนหกแล้วก็ ซื้อกันได้ครับหรือยี่สิบห้าหรือสิบห้าก็ได้ซื้อได้ของดีครับ
กดเลยจ้า เดี๋ยวมันจะมีโค้ดไงได้ราคาจะถูกลง
อ่าเอ็กซ์ห้า ของดีเนี่ยตั้งเนี้ยถ่ายสบายไม่เห็นไม้ด้วยเหมาะสำหรับคนที่ไปเที่ยวเป็นคู่แล้วก็อยากได้เซลฟี่ตัวเองโดยที่ไม่เห็นแบบมือยื่นอย่างเงี้ย
อืม
เออมันจะตัดไม้ทิ้งอะไรเงี้ยเดี๋ยวทำคลิปรีวิวทีลองมาดูที่เพจเราได้ครับ
อือฮึ
พอครับบ่นแค่นี้แหละเนาะพอแล้ว
กินทุเรียนต่อละ
ง่ายผมดิวกับแป้งครับจากเพจ She Say Go ครับทุกช่องทางมีหมดมั้งใช่บ๊ายบายครับ
<laughs>